คลิปนี้ก็จะมาต่อกันเลยนะคะ เป็นฮอร์โมนที่สร้างจากต่อมไทรอยด์นะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับฮอร์โมนที่สร้างจากต่อมใต้สมองเนี่ยเยอะมาก ซึ่งมาจากต่อมใต้สมองส่วนหน้าส่วนกลางและส่วนหลัง นะคะ ดังนั้นต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของฮอร์โมนที่สร้างจากต่อมอื่นๆแล้วนะคะ ฮอร์โมนจากต่อมไทรอยด์ก็จะมีสองชนิด ก็คือฮอร์โมนไทร็อกซินกับฮอร์โมนแคลซิโทนินนะคะ ชื่อฮอร์โมนไทร็อกซินมันก็จะพ้องกันกับคำว่าไทรอยด์ ส่วนฮอร์โมนแคลซิโทนินก็จะเกี่ยวข้องกับแคลเซียม อันนี้แน่นอนว่าเกี่ยวกับกระดูกแน่นอนนะคะะ ต่อมไทรอยด์อยู่ที่ไหนนะคะ ต่อมไทรอยด์ก็คือมีอยู่สองต่อมนะคะ ซ้ายขวาเนี่ยก็คืออันนี้กับอันเนี้ย นี่คือต่อมไทรอยด์นะคะ เรามาดูฮอร์โมนตัวแรกกันเลยค่ะ ฮอร์โมนไทร็อกซินนะคะ อวัยวะเป้าหมายก็ทั่วร่างกายเลยนะคะ ก็มีกล้ามเนื้อซึ่งกระจายอยู่ทั่วร่างกาย แล้วก็ไปออกฤทธิ์ที่สมอง แล้วก็หัวใจด้วย นะคะ บทบาทและหน้าที่ของเขามาดูเลยค่ะ นะคะ หน้าที่ที่สำคัญ ก็คือควบคุมเมตาบอลิซึมของร่างกาย ก็คือกระบวนการเผาผลาญทั้งหมดในร่างกายนะคะ การเผาผลาญสารอาหารต่างๆนั่นเอง นะคะ ควบคุมการหายใจนะคะ พวกนี้นะคะ สร้างจากต่อมไทรอยด์เห็นไหมคะ ไปหมดเลย นะ กล้ามเนื้อเอ่ย นี่มีตับด้วยนะคะ มีรังไข่ด้วยนะคะ ตับอ่อน ปอด นั่นก็คือแทบทุกส่วนอะที่มีกระบวนการเผาผลาญสารอาหารนะคะ ในตับก็มี นะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ฮอร์โมนไทรอกซินเนี่ยจะเป็นฮอร์โมนที่ควบคุมการเจริญเติบโตของร่างกาย ซึ่ง เอ่อฮอร์โมนที่ควบคุมการเจริญเติบโตของร่างกาย หลักๆเลยก็คือ growth hormone ถ้าเรายังจำได้นะคะ แต่ไทรอกซินเนี่ย มันมีความสำคัญมากกว่านั้นตรงที่ มันไปมีผลต่อการเจริญและพัฒนาของสมองด้วยนะคะ ฮอร์โมนจากต่อมไทรอยด์เนี่ยนะคะ ดังนั้น คนที่เป็นโรคเกี่ยวกับต่อมไทรอยด์เนี่ย มันจะมีผล นะคะ อย่างเช่นที่เราเรียกว่าเป็นโรคเอ๋ออะไรแบบนี้นะคะอ่ะเรามาดูต่อเลยนะ นอกจากนี้นะคะฮอร์โมนไทรอกซินเนี่ยก็จะไปมีผลต่อสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ นะคะ โดยที่ไปกระตุ้นนะคะกระตุ้นให้เกิดกระบวนการเมตามอร์ฟอซิสก็คือการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง เมตามอร์ฟอซิสก็คือมีครบสี่ขั้นนะนะคะเริ่มตั้งแต่หนึ่งไข่ นะคะสองอ่าอันนี้ก็คือลูกอ๊อดนะคะอ่าไข่ตัวอ่อนตัวเต็มวัยนะคะพวกนี้นะคะ อ่า metamorphosis อันนี้ก็คือในรูปนี้ก็คือของกบนั่นเอง tadpole ก็คือลูกอ๊อดนั่นเองนะคะแล้วก็เจริญเป็นตัวเต็มวัย ก็จะทำให้กระบวนการ metamorphosis เนี่ยเขาไม่หยุดชะงักนั่นเอง ตัวอ่อนก็จะเจริญไปเป็นตัวเต็มวัยได้ ในรูปทางขวานี่คือตัวซาลามันเดอร์นะคะคล้ายๆกับตุ๊กแก นี่คือหน้าที่ของไทร็อกซิน ถ้าหากขาด ไทร็อกซินหรือมีฮอร์โมนตัวนี้มากหรือมีฮอร์โมนตัวนี้น้อยเกินไป นะคะหรือขาด พวกสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำหรือลูกอ๊อดอ่ะมันก็จะไม่เจริญเป็นตัวเต็มวัย อ่าทีนี้มันจะไปไหนล่ะ นี่ ถ้าเราตัดต่อมไทรอยด์ออกเห็นไหมคะมันก็จะขาดฮอร์โมนไทรอกซินอ่ะลูกอ๊อดมันก็จะหยุดชะงักอยู่แค่นี้ นะคะลูกอ๊อดก็จะไม่โตไปเป็นตัวเต็มวัย ถ้าระดับฮอร์โมนไทรอกซินปกติจากลูกอ๊อดก็เจริญเป็นกบตัวเต็มวัย อ่าทีนี้มาดู ถ้าหากว่า มีมากเกินไปล่ะ ถ้ากรณีขาดก็คือจะไม่เจริญเป็นตัวเต็มวัยแต่ถ้ามีมากไปจะเป็นอะไรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในคนก่อนเนาะ ถ้าในคน มีฮอร์โมนตัวนี้น้อยเกินไปนะคะไทรอกซินอ่า ในเด็กจะทำให้เป็นโรคครีตินิซึมชื่อจำยากหน่อยนะคะโรคครีตินิซึมน่ะ รูปร่างเตี้ยแคระเราเคยผ่านโรคที่เด็กเป็นโรคเตี้ยแคระมาแล้วโรคโรคหนึ่งคือ dwarfism จำได้ไหมคะอันนั้นคือ growth hormone เนาะ growth hormone เนี่ยถ้าในเด็กมีน้อยเด็กจะเตี้ยแคระสมส่วนแต่สติปัญญาปกติอันนั้นคือยังโชคดีกว่าครีตินิซึมนะคะเพราะครีตินิซึมเนี่ย คือร่างกายขาดฮอร์โมนไทรอกซินมันจะมีผลต่อสมองด้วยเห็นไหมคะ ที่บอกว่า เขาไปมีผลต่อสมองเมื่อกี้นี้นะคะ คนที่เป็นครีตินิซึมจะโชคร้ายกว่าคนที่เป็น dwarfism dwarfism น่ะสมองปกติรูปร่างสมส่วนทุกอย่างปกติเพียงแต่เตี้ยแคระ แต่ครีตินิซึมเนี่ยเกิดกับเด็กนะคะที่ขาดฮอร์โมนไทรอกซิน นะคะนอกจากเตี้ยแคระแล้วสติปัญญาไม่ดีอีกด้วยเหมือนที่เราเรียกว่าเป็นโรคเอ๋อนะคะแล้วก็เกิดภาวะซึมเฉื่อยชาผิวหนังหยาบแห้ง การเต้นของหัวใจช้าเด็กก็หายใจช้า นะคะนี่คือโชคร้ายมากนะคะถ้าเกิดขาดฮอร์โมนตัวนี้จำให้ดีนะคะอันนี้จะออกข้อสอบเยอะ อ่าต่อไปอันนี้คือถ้าขาดในเด็กนะคะ แต่ถ้าในผู้ใหญ่จะเกิดอะไรหมายความว่า ถ้าคุณโตเป็นผู้ใหญ่แล้วอะแล้วถ้าเกิดร่างกายมันผลิตไทรอกซินออกมาน้อยอะนะคะในรูปภาพนี้คือคนปกติ นะคะ ในวัยผู้ใหญ่ แต่พอเป็น เอ่อ แต่พอร่างกายผลิตไทร็อกซินน้อยปั๊บนะคะ ขาดไทร็อกซินตอนโต ก็จะทำให้เป็นโรคมิกซีดีมา ไม่ใช่บิ๊กซีนีมานะคะ มิกซีดีมา อ่า อาการเป็นยังไง ก็คืออ้วนบวมฉุ เห็นไหมคะ อ้วนบวมฉุ ผิวหนังแห้งเหมือนกันในเด็กวัยเด็กเลย สติปัญญาก็ไม่ดีด้วย เห็นไหมว่ามันจะไปมีผลต่อสมอง นะคะ แล้วก็จะเฉื่อยชาเสื่องซึม เชื่องช้า คนที่แบบ เหมือนกับ ชีวิตมันหมดหวังอะเนาะ มันเหมือนอยู่ไปวันๆน่ะนะคะ ไม่มีความหวังไม่มีอะไรเลย อยู่ไปวันๆประมาณนั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าในเด็กเนี่ยเตี้ยแคระแล้วก็สมองไม่ดี แต่พอขาดในผู้ใหญ่มิกซี่ดีมานะคะ สติปัญญาไม่ดีด้วย แล้วก็จะเฉื่อยชาเสื่องซึม นะคะ สองโรคแล้วนะคะ เฉพาะไทร็อกซินอย่างเดียว ต่อไปถ้าเกิดร่างกายมันผลิตมากเกินไปล่ะ อ่ะ อันนี้คือโรคมิกซี่ดีมาที่เพิ่มรูปขึ้นมา เห็นไหมคะ จะอ้วนบวมฉุ แล้วตรงคอจะโต เพราะต่อมไทรอยด์มันโตนะคะ อ่ะ ตาโปนด้วยเห็นไหมคะ เนี่ยโรคมิกซี่ดีมา นี่คือคนปกติ แต่พอเป็นมิกซี่ดีมาปั๊บ เห็นไหมคะ คอตก ดูแบบหดหู่อะ ซึมเศร้านะคะ เศร้าหมองเนี่ย ดู ดูดวงตา เหมือนกับคนสิ้นหวังนะคะ นี่คือเกิดจากการขาดไทรอกซินนะคะ ต่อไปถ้ามีมากเกินไปในผู้ใหญ่นะคะ ถ้ามีมากเกินไปเนี่ย มันจะไปส่งผลทำให้เป็นโรคคอพอกชนิดเป็นพิษ ซึ่งอันตรายมากนะคะ อันนี้อันตรายมาก นะคะ ถ้ามีไทรอกซินมากเกินไป มันก็เลยไปกระตุ้นให้ร่างกายเผาผลาญสารอาหารใหญ่เลยนะคะ ตับนะ ซึ่งเป็นบริเวณที่มีการสลายสารอาหารเนี่ยนะคะ มีเมตาบอลิซึมสูงมากในตับเนี่ย อ่ะ พอร่างกายมีเมตาบอลิซึมสูง มันก็กลายเป็นว่าร่างกายไม่ได้พักผ่อนไงคะ อวัยวะภายในเรามันก็เลยไม่ได้พักผ่อน ต่อมไทรอยด์ก็ถูกกระตุ้นให้ทำงานหนักตลอดเวลา นะคะ พอต่อมไทรอยด์ทำงานหนัก เอาแล้วนะคะ ก็จะทำให้เกิดโรคคอพอกชนิดเป็นพิษ อาการที่เห็นเด่นชัดนะคะ ตาโปนขนาดนี้ คอพอกชนิดเป็นพิษเนี่ย อันตรายมาก นะคะ นี่คือเกิดกับวัยผู้ใหญ่นะคะ มักจะเกิดกับวัยทำงานด้วยบางครั้งนะ คนวัยทำงานที่ทำงานหนักมากเกินไปนะคะ ต่อมไทรอยด์มันก็จะโตนะคะ โรคคอพอกชนิดเป็นพิษ ลักษณะเด่นก็คือจะมีอาการตาโปนนั่นเอง ทีนี้ แต่ถ้า ไปเจอในสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ ถ้า ขาดไทร็อกซิน ลูกอ๊อดจะไม่เจริญไปเป็นตัวเต็มวัย แต่ถ้ามีมากเกินไปล่ะคะ มันก็จะส่งผลให้เกิดเมตามอร์ฟอซิสเร็วขึ้น กลายเป็นว่า กลายเป็นกบ นะคะ เจริญลูกอ๊อดเจริญไปเป็นตัวเต็มวัยเร็วผิดปกติ มันก็เลยกลายเป็นกบแคระ เห็นไหมคะ กบแคระ เนี่ยคือผลของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่ขาดไทร็อกซินกับมีไทร็อกซินมากเกินไปนะคะ ตัวที่สองค่ะ ไทร็อกซินจบไปแล้วนะคะ ฮอร์โมนที่สร้างจากต่อมไทรอยด์ ตัวที่สองคือแคลซิโตนิน แคลซิโตนิน ก็เกี่ยวกับการดูดซึมแคลเซียม ดังนั้นมันก็จะไปมีผลต่อกระดูกนะคะ อวัยวะเป้าหมายของแคลซิโตนิน สร้างจากต่อมไทรอยด์แต่ไปออกฤทธิ์นะคะ เป้าหมายคือกระดูกกับไตนะคะอ่ะเรามาดูกันว่าเขาทำหน้าที่อะไร แคลซิโตนินเกี่ยวกับแคลเซียมแน่นอนอ่า บทบาทและหน้าที่มาแล้ว บทบาทและหน้าที่ของแคลซิโตนิน ก็คือเอาแคลเซียม ดึงแคลเซียมจากเลือด ไปเก็บสะสมที่กระดูกเพื่อให้กระดูกแข็งแรง มวลกระดูกก็จะเพิ่มขึ้น อันนี้คือหลอดเลือดนะ เวลาที่เรากินอาหารเข้าไปอ่ะ เช่นกินนม กินปลาเล็กปลาน้อยที่มีแคลเซียมอยู่เยอะอ่ะ ที่เราบอกแคลเซียมจะไปบำรุงกระดูกและฟันอ่ะนะคะ พอมันเข้าไปในกระแสเลือดแล้วเนี่ย แคลซิโตนินเขามีหน้าที่เก็บแคลเซียมในเลือดไปสะสมไว้ในกระดูก นะคะ เพื่อสร้างมวลกระดูกให้มากขึ้นกระดูกของเราก็จะแข็งแรง แล้วแคลซิโตนินเนี่ยเขายังห้ามไม่ให้เกิดการย่อยสลายของกระดูก ก็คือทำให้กระดูกเราไม่ผุอ่ะ กระดูกเราก็จะไม่พรุนนะคะ เพราะมีแคลเซียมไปสะสมเอาไว้เยอะ นะคะอ่ะ ถ้าภาษาวิชาการเนี่ย ภาษาชาวบ้านเราเรียกว่าดึงแคลเซียมในเลือดไปเก็บที่กระดูก ทำให้กระดูกแข็งแรง พอดึงแคลเซียมจากเลือดไปเก็บในกระดูก ดังนั้นปริมาณแคลเซียมไอออนในเลือดมันก็เลยลดน้อยลงนั่นเอง ภาษาวิชาการเราก็เลยเรียกว่าลดระดับแคลเซียมในเลือด นะ ซึ่งความหมายก็คือเอาแคลเซียมในเลือดเนี่ย ไปสร้างกระดูกนั่นเอง นะคะ แล้วอีกหน้าที่หนึ่งคือลดการดูดแคลเซียมกลับเข้าสู่ท่อหน่วยไต นะคะอ่ะถ้าแคลเซียมน่ะมันถูกดูดไปที่ท่อหน่วยไตมันจะเกิดอะไรขึ้น นะคะมันก็คือทำให้แคลเซียมในเลือดเราล่ะมันน้อยลงด้วยนะคะ อ่ะต่อไป หน้าที่ของแคลซิโตนินนะคะ ลดระดับแคลเซียมในเลือด พอแคลเซียมในเลือดเรามีมาก คือเรากินแคลเซียมเข้าไปเยอะอะนะคะ กินปลาเล็กปลาน้อย กินนม กินอะไรพวกนี้เนาะ ระดับแคลเซียมในเลือดสูงปั๊บ แคลซิโตนินก็เก็บเลยค่ะ เก็บแคลเซียมไปสะสมที่กระดูก อ่า ลดการดูดแคลเซียมกลับเข้าสู่ท่อหน่วยไต นะคะ ก็คือเอาไปสะสมที่กระดูกอย่างเดียว ท่อหน่วยไตคุณไม่ต้องดูดกลับมานะคะ อ่า เพราะอะไร เพราะในเลือดอ่ะเขามีแคลเซียมน้อยลงแล้ว ดังนั้นที่ท่อหน่วยไตก็ ก็คือลดภาระหน้าที่ลงอ่ะนะคะ ลดการดูดแคลเซียมกลับเข้าท่อหน่วยไต แล้วที่ลำไส้เล็กก็คือลดการดูดแคลเซียมของลำไส้เล็กด้วย นะคะ เพราะ แคลซิโตนินคุณเก็บแคลเซียมในเลือดไปสร้างที่กระดูกนั่นเองนะคะ นี่คือหน้าที่ของแคลซิโตนินอ่ะซึ่งเป็นฮอร์โมนที่สร้างจากต่อมไทรอยด์ เดี๋ยวเราจะมีไปเจอฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่ตรงกันข้ามกับแคลซิโตนินเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ